สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่คือปราสาทต Đ าเกวนะคะเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดเลยอันนี้เป็นชั้นที่1ชั้นที่2อ,อันนี้เป็นชั้นที่สามคล้ายๆลักษณะนครวัดงดงามมากเดี๋ยวเรงจะกินอาหารมายังงม่ย้อยเลยว้าวโอ้จะกล้าไหมนะ่ะโอ้ my god ไม่กล้ามังโอ้นี่มีพระโคด้วยนะคะโคโนทินี่เป็นโคโบราณนะคะท่านผู้ชมเป็นการแกะสลักโคโนทิว้าว โอ้เป็นมณฑลที่ใหญ่นะเป็นมณฑลที่ใหญ่นะท่านผู้ชมคะโอ้ไม่กอันนี้เป็นชั้นเป็นชั้นโอ oh. เอาหินมาจากไหนเนี่ยโอ้ oh, ในทางขึ้นเห็นไหมคะสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด ชั้นบนนะคะสูงสุดโน่นสูงสุดอยู่ด้านบนอ้นี่บนต้นไม้ท่านผู้ชมคะ่ะอีชันอยู่บนต้นไม้ณนะปราสาทตาแก้ว อมน้มัชิวาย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 นี่ค่ะบนต้นไม้ยังไม่ถึงบนสุดยอดเลยนะคะต้องขึ้นไปอีกข้างหลังนะท่านผู้ชม you can <Huh? S 1> you can welcome <laughs> no problem. <laughs> no problem. This is beautiful, really, really, this uh, no problem. No, no, no. <laughs> it's good oh, yeah. Oh, yes, yeah, this is good. ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะท่านผู้ชมก็บันไดนี่ใหญ่มากเลย is very very big. นี่คือด้านบนาาะนะครัุผู้ชนะสูงมากนี่คือความสูงของประสาทต,ตาเกียวโอ้โหมาเกินโน่นค่ะขึ้นไปข้างบนอีกนะคะยอดเป็นที่ประทับของพระผู้เป็นเจ้า ถ้าประเทศไทยมีแบบนี้ถือว่าเป็นมรดกโลกแล้วก็เป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยเพราะว่าหิานเนี่ยเป็นล้ลลนานล้านก้อนนะท่านผู้ชมนี่ใหญ่มากแล้วก็เซฟโซนมากแล้วก็ถือว่าไม่โอ้โหแบบคือไม่รู้ว่าคนโบราณนี่สร้างได้ยังไงนะฉันยอมเลยอะ่ะยอมเลยนี่็บวนต้นไมอ้อ่ะนี่คือพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของการสร้างเพื่อติถวายแด่ถวยเทพนะคะที่อยู่ชั้นบนเห็นไหมาท่านชมนี่คืออำนาจของศาสนาอิทธิพลของศาสนาอิทธิพลของความเชื่อแล้วก็พระชัดพระมหากษัตริย์นะคะคยิ่งใหญ่มากอ, <c oughs> อยู่บนต้นไม้ค่ะท่านชม ปราสาทาเกย,ยะโสุธราพิชิต <Hey. S 1> นะคะพิชิตบนปราสาทาเกลแล้วนะคะนี่คือด้านบนของปราสาทเกลนะคะ